สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูอีกเคสหนึ่งนะ คนไข้คนนี้มีประวัติน่าสนใจเพราะว่าเขามีบุตรหลายคนนะครับเราจะเห็นว่าผิวหน้ามีรอยแตกนะครับแล้วก็มีทรงหน้าอกหย่อนตัวนะครับนี้บางเคสเนี่ยการผ่าตัดยกกระชับเต้านมใช่ไหมฮะเวลาหน้าอกหย่อนมากๆแต่ว่าบางเคสเนี่ยเราจะสามารถที่จะประคับประคองนะฮะทรงโดยที่ไม่ต้องยกกระชับเต้านมได้นะโดยการเสริมหน้าอกเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเราอาศัยเทคนิคการผ่าตัดนี่แหละครับช่วยแล้วก็การวางซิลิโคนที่ถูกต้องนะนะครับเคสนี้ไปที่ไหนหมอทุกที่เลยบอกคนไข้บอกว่าต้องยกกระชับเต้านมหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าอาจารย์ตรวจแล้วถ้าเราละเอียดพอเราจะหาเคสเหล่านี้เจอว่ามันจะมีเคสอยู่ส่วนหนึ่งนะที่พอจะ save ทรงให้คนไข้ได้โดยที่ไม่ต้องมีแผลเยอะจากการยกกระชับนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้จะใช้แผลเล็กนะครับ mini scar แล้วก็ใช้เทคนิค เอ็ม เอส เอ็ม เอส นะครับซิลิโคนจะเป็น Motiva Joy นะนะครับเพื่อที่จะปรุงทรงของคนไข้ให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นว่าเห็นไหมเดี๋ยวเราพาคนไข้ลุกนั่งนิดหนึ่งนะครับจะได้ดูทรงหย่อนตัวได้ดีขึ้นนะครับจะเห็นว่าก่อนมาเนี่ยมีภาวะทรงหย่อนค่อนข้างมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ ด้วยการผ่าตัดและก็การคัดเลือกซิลิโคนที่ถูกต้องนะครับก็จะทำให้ เราสามารถ save เคสนี้ไม่ต้องยกกระชับเต้านมได้นะครับผมพบว่าจริงๆแล้วมีคนไข้ที่ไม่ต้องยกกระชับเต้านมแต่ว่าถูกผ่าตัดยกกระชับเต้านมซึ่งมีแผลเป็นเยอะเนี่ยจำนวนมากพอสมควรนะครับ ก็ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายเพราะว่าแผลเป็นเนี่ยมันจะอยู่กับคนไข้ไปตลอด ปกติก็แนะนำว่าให้ใช้เมื่อกรณีจำเป็นจริงๆเท่านั้นนะครับ โอเคก็ดูเรียบร้อยสวยงามดีนะครับเยี่ยมเลยตามนี้ครับโอเค